อันประโยค้าไหวจอทั้งหลายสำหรับเวลานี้เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมาฐานแต่เทว่าจะได้นำอาความรู้พิเศษในเรื่องนรกมากล่าวกับบรรดาท่านหัาหลเพื่อเป็นการศึกษาั้งนี้ก็เพราะว่าเรื่องของนรก มีจริงตามพมบาลีแต่ดูว่าคนที่รับรองเรื่องนรกไม่ค่อยจะมีกันหมายถึงว่าคนยอมเชื่อนรกนี่หายาก <c oughs> ถ้านีเพ,พราะอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องของนามธรรมาในเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นนามธรรมาไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็ย่อมมีความจําเป็นที่คนจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ใครเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ควรจะประนามบคุคคลผู้นั้นว่าเป็นคนไม่ดี <c oughs> ทางดีๆแล้วความรู้ในพระสาศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจา้าได้มอบหมายไว้ให้แก่พวกเราครบถ้วนท่านี้เพราะว่าที่พระองค์ทรงกล่าวว่านรกมีจริงส <c oughs> วรวค์มีจริงพรหมโรคมีจริงพระนิพพานมีจริง คนตายแล้วถ้ายังไม่สิ้นกรรมก็จำจะต้องเกิดมีอยู่สมเด็จพระบรมครูทรงรับรองว่าเป็นของจริงใ <c oughs> น,นเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระพ่าคเจ้าทรงรับรองแล้วกล่าวไว้ในที่หลายสถานว่าคนตายแล้วเกิดองค์สมเด็จพระผู้มีพระภ่าคเจ้าไม่ด้องงกล่าวลอย ทรงแนะนำวิธีปฏิบัติที่ให้รู้จักบ่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงความสุขความทุกข์ของบุคคลทั้งหลายที่สร้างกรรมชั่วและผลของกรรมชั่วดีพายตัวไปเป็นทุกข์มีจริงอันนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามอบหมายความรู้อนี้ไว้ <c oughs> สอนไว้ว่าถ้าต้องการจะรู้จักนรกต้องการจะรู้จักสวรรค์ ว่าต้องการจะรู้อะไรทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระพู้มีพระผ้าจัดเจ้าสัดแล้วสมเด็จพระพุทธมีพระผ้าเจ้าแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนําว่าจงระจ,จงปฏิบัติแบบนั้นจงปฏิบัติแบบนี้ที่องค์สมเด็จพระจินสรีทรงแนะนําพวกเราไว้แต่ถ้าว่าทานหลายใครบ้าง ที่รับฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ปฏิบัติตามถ้าเราปฏิบัติตามจริงจะทราบว่าพระผููมีพระพาคเจ้าทรงตัดไว้จริงทุกอย่างซึ่งเวลานี้ท่านทั้งหลายก็ได้พากันฝึกมโนโมยิทธิซึ่งจัดว่าเป็นอภิญญาอันหนึ่งในพระพุทธศาสนา เราจะเรียกกันว่าวิชาสามก็เรียกไม่ได้เพราะว่าวิชาสามไม่สาม,มารถจะยกอธิสมานกายไปในภพต่างๆได้แ <c oughs> ต่ถ้าหากว่าเราฝึกมนโนมทิทธิเราสาม,มารถจะยกอธิสมานกายไปเที่ยวสวรรค์ก็ได้ไปเที่ยวนรกก็ได้ไปเที่ยวพรมโลกก็ได้ไปเที่ยวแดนเปรตก,ก็ได้หรืออยากจะทระาบปันิพพานสู์หรือไม่สูญ ถ้าเรามีวิปัสสนาญาณพอสมควรเราก็จะเข้าใจเรื่องพระนิพพานได้ดีนี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจิน์สีไม่ได้ทรงปิดบังเราบอกไม่บอกว่าที่ตรงนั้นมีอะไรมีความสุขมีความทุกข์มีสมบัติมากมีสมบัติน้อยท่านก็บอกวิธีการเดินทางไปสวยด้วยช่วยให้เรารู้ให้เราเห็น แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่พากันปฏิบัติตามแล้วก็จะมาโทษบอกว่าพระพุทธเจ้ากล่าวพิงกุขึ้นเท่านั้นมันก็เป็นการไม่สมควรดัง <c oughs> <c oughs> นั้นถ้าเรามีความสงสัยในคำสอนสองเขาอ,อง์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเราก็ต้องพิสูจน์ํำสอนในการปฏิบัติจริง เหมือนกับที่บรรดาคณะบิสุสมณรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่กําลังพากันฝึกกรรมฐานแล้วฝึกปรโลมยิธิในปัจจุบันแต่ความจริงในเวลานี้ในปัจจุบันนี้คณะของพวกเราที่ร่วมปฏิบัติกันเป็นกลุ่มก็มีหลายท่านด้วยกัน ที่พากันได้พระกรรมาฐานกองนี้คือมโนโมิทธิสามารถท่องเที่ยวไปในพต่างๆเห็นสวรรค์ได้เห็นนรกได้เห็นพรมโรคได้และเข้าใจพระนิพพานได้มีแล้วม <c oughs> ีการปฏิบัติถือว่าคำกันฟังคำแนะนำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบริทแก้วเขาต้องฝึกกันแบบนี้ไม่ใช่พอรับฟังคำแนะนำได้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกินวิสัย ไม่สามารถที่เห็นได้ก็บอกว่าเชื่อแล้วและไม่เชื่อแล้วอันนี้ไม่ถูกต้องทางที่ดีแล้วต้องบิสูน์ตามคําแนะนําของพระองค์เพราะนั้นว่าเวลานี้คณะของเราคำว่าคณะไม่ได้แยกพวกหมายถึงว่ากลุ่มที่เราปฏิบัติร่วมกันก็หมดความสงสัยบางท่านเที่ยวไปได้ในพบต่างๆ ไม่ได้พากันหมดความสงสัยไปแล้วพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วสอนแล้วมีความจริงฉังนั้นเพื่อให้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่ปฏิบัติได้มโนยิธิจะได้ปฏิไปหาท่องเที่ยวไปสู่ที่ต่างๆเพื่อไม่คลาดจากความเป็นจริง ยิ่งได้นำมาเรื่องนรกกับเรื่องสวรรค์เรื่องพมรโลกในไตรภูมิมาแนะนำเป็นแนวทางเขาไว้ในจงอย่าลืมว่าการแนะนำนี้เป็นแต่เพียงข,งข้อข้อโดยย่อตามพระบาลีเท่านั้นไม่ใช่จะละเอียดออกเกินไปเหมือนกับคำว่าเรารู้จักว่าคนไทย เขากล่าวก็ว่าคนไทยมีนิสัยเป็นอย่างไรมีประกอบอาชีพชอบอาชีพอะไรนั่นเป็นเพียงหัวข้อเท่านั้นเนื้อแท้จริงๆรายละเอียดเราไม่รู้เราจะรู้ได้จริงๆเราก็ต้องไปอยู่กับคนไทยจริงจะเข้าใจว่าไทยคนนี้มีความสุขมีความทุกข์ชอบอะไรปฏิบัติแบบไหนแล้วไทยคนนั้นเป็นอะไรปฏิบัติแบบไหนมีความสุขมีความทุกข์มีความเป็นอยู่อย่างไง จริงจะเขามีความเข้าใจในไทยจริงๆ <c oughs> <c oughs> เรื่องความรู้ทางพระพุทธศาสนาก็ไม่กันที่บรรดาท่านพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัพพุทธเจ้าส,าาสอนบรรดาท่านพุทธบ,บริษัทชายหญิงก็ว่าไว้แต่เพียงหัวขอ้อโดยย่อถ้าเราต้องการจะรู้จริงรู้ความละเอียดก,ก็ต้องปฏิบัติตามสำหรับอร,รัมพมู้สึกจะยาวไปสักนิด วันนี้ก็มาขอพูดทห้งยมมารุกิยานรกพนรกคุ้มใหญ่และนรกที่เป็นบริวารกล่าวมาแล้วก็ขอกล่าวตามที่องค์สมเด็จพระประทิตแก้วทรงตัดไว้ถ้าถ้อยคํานี้กล่าวไปไม่ค่อยสละสลวยนะักก็ขออาภัยด้วยเพราะนํานบาลีมากลางอ่านให้ฟังทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะได้ทราบว่าคนพูกพูดเคื่อ่มาไม่ใช่พระศาสดาคือไม่ใช่พระพุทธเจ้า ไม่ได้สร้างเรื่องราวขึ้นมาเองเอาของพระพุทธเจ้ามาโ่งกล่าวมากล่าวให้ท่านังหลายฟังฟังแล้วปฏิบัติตามสําหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิเพืทราบตามแนวทางที่องค์สมเด็จโตสมมาสุพุทธเจ้าทรงตัดแล้วก็ไปตามนั้นแล้วก็ระวังอุปาทานเมื่อเวลาจะไปทิ้งอุปาทานคือความรู้ที่ศึกษาเสีย เวลาไปพบอะไรเป็นของจริงจำมาแล่ว่าเวลาจะเข้าทำจิตให้เข้าถึงมโนยิธิจงอย่าลืมว่าอย่าถืออุปาทานที่รับฟังไม่เป็นสำคัญตั้งใจไว้ให้เป็นเอกคตารมกับอุเบคารมจะพบความจริงต่อตอนนี้ไปก็จะขอ,อนำโยม,มาลูกยันรกว่าพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทชาย,ยิง นบันดาวิสุสมันเนคำมายมมาโลกิยานรกก็เห็นจะไม่ขอแปลว่าเรื่องอดีกว่าท่้ากล่าวว่าสัตว์นรกทั้งหลายเมื่อได้เสวยทุกเวทนาโทษในมหานรกใหญ่และอุสุธนรกดังกล่าวมาแล้วหากว่ากรรมยังไม่สิ่งก็จำจะต้องไปเสวยกรรมในนรกอีกต่อไป ซึ่งนรกทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่ายมโลปิยะนารกก็ยมโลปิยะนารกนี้อยู่ในสถานที่ต่อจากอุสุทธนรกไปเป็นนรกบริวารของมหานารกใหญ่ทั้งแปดขุมนม่กล่าวว่านารกใหญ่ทั้งแปดขุมแต่ละขุมก็มียมโลกิยะนารกเป็นบริวารร้อมรอบในเบื้องหน้าสิกขุม ในเบื้องหลังสิบขุมทิศขวาสิบขุมทิศซ้ายสิบขุมรวมสี่ทิศก,ก็เป็นสี่สิบขุมพอดีนี่หมายว่าแต่ละขุมมีนรกที่เรียกว่ายมมโลกเยรนรกร้อมสี่สิบขุมท่านกล่าวต่อไปว่ามาหานรกใหญ่แปดขุมขุมหนึ่งหนึ่งมียมโลเกียรนรกร้อมเป็นรอมรอบเป็นบริวาร ชั้นนอกสี่สิบขุมจึงรวมเป็นยมมโลกเยนญานรกทั้งหมดสามร้อยี่สิบขุมพอดีเพื่อความเข้าใจง่ายท่านบอกว่าจะขอแยกยมโลกเยนนรกออกไว้ดังนี้นี่ท่านจัดไว้วันหนึ่งล้อมรอบสันชีพระนรกสี่สิบขุมล้อมรอบการสุตตะนรกสี่สิบขุม ล้อมรอบสังคาตนรกสี่สิบขุมล้อมรอบโลลุวะมหานรกสี่สิบขุมล้อมรอบมขอโทษล้อมรอบโลลุวะนรกสิบขุมสี่สิบขุมล้อมรอบมหาโลลุวะนรกสี่สิบขุมล้อมรอบตาปะมหานรกสี่สิบขุมล้อมรอบมหาตาปะนรกสี่สิบขุม ล้อมรอบอเวจีมหานรกสี่สิบขุมรวมเป็นยม,มโลเพียนยานรกทั้งหมดสามรอยี่สิบขุมท่านกล่าวต่อไปว่าจะขอกล่าวแต่เพียงยม,มโลเพี้ยนรกสิบขุมซึ่งตั้งอยู่ล้อมรอบเป็นบริวารแห่งสันชีพระนรกเพียงทิศเดียวเท่านั้นคือหมายถึงความว่าสัตว์ที่ตกนรกขุมใหญ่ถ้าออกมาจากนรกขุมใหญ่แล้ว แล้วก็มาตกนรกบริวารด้านใดด้านหนึ่งสี่ขุมแล้วก็ต้องมาผ่านยม,มาโลกยันรกอีกสิบขุมไม่ใช่ไปผ่านทั้งสี่สิบขุมที่ตั้งไว้ทั้งหมดสี่ที่ก็ดักรันดาสัตว์ทั้งหลายที่จะออกจากนรกขุมใหญ่่าออกทิศไหนก็ตามต้องผ่านนรกบริวารสี่ขุมต้องผ่านยม,มาโลกยนนรกสิบขุมท่านท่านนี้ท่านกล่าวเฉพาะทิศเดียว ท่ากล่าวว่ายมโลกียนรลกอื่นๆก็ดีและยมโลกเยียนนรกที่ล้อมรอบปริวารในมหานรกอื่นๆก็ดีก็มีชื่อและมีการเสวยทุกขโทษเหมือนกันจะแตกต่างกันอยู่บ้างก็เพื่อเพียงว่าเป็นการเสวยทุกขโทษที่หนักหรือเบาหมายความว่าทิรล้อมสันชีพนรกก็เบาลงมาหน่อยล้อมการสุตมนรกก็หนักนิดหนึ่ง ล้อมสังขารตนรกกันหนักลงไปอีกหน่อยล้อมรอบโลวะนรกโลโลดูวะมหานรกกันหนักไปอีกหน่อยล้อมรอบมหโลวะนรกก็หนักไปนิดมหโลวะมหานรกเนี่ยขมที่ห้าเนี่ยมหาโลโลวะมหานรกสหรับขุมที่สี่แล้วล้อมรอบโลวะนรกโลโูวะมหานรกคุมที่ห้านี่มีมหหน้ามหาหลัง ล้อมรอบตาปานรกก็นหนักไปอีกหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนี่เมื่อเป็นอันว่าล้อมรอบทั้งหมดด้านสิบขมท่านบอกว่ามีเพียงแต่เพียงว่ามีโทษต่างกันเท่านั้นหนักต่างกันจากนั้นเมื่อทราบว่าและเพื่อเข้าใจได้เพียงสิบขมเพียงทิศเดียวก็ไปทราบว่ายมาโรภิยรกในขมอื่นๆในชั้นอื่นๆก็มีเหมือนกันทั้งหมดก็มีโทษเหมือนกันแต่หนักเบากว่ากัน ท่าจำแนกบอกว่าโลหะคุมพีนรกเป็นโทษจัดเป็นระเบียบนรกคุมใหญ่รวมโทษนรกบริวารรวมโทษมายมโลวิญญาณนรกนี่แยกโทษแล้วโทษน้อยลงไปไม่ไปไม,ไม,ไม่ไม่ลงโทษรวมแยกแต่ละอย่างคือหนึ่งโลหะกุมพีเป็นโทษจากปานาติบาตในการฆ่าสัตว์ชีวิตสองชิมพีนรกเป็นโทษจากกาเมสมิชาจาร สามสินาักขานรกเป็นโทษจากการลกขโมยกาทินาทานสี่ตาปะาตามโพธากะนรกเป็นโทษจากการดื่มสุรามีไรห้าอายุคุระนรกเป็นโทษจากการลี้ไรหกป,กปัสสะอพตะนรกเป็นโทษจากการโกงเจ็ดทุสานรกเป็นโทษจากคนที่คิดคดโกงเขา ปาสีตะโลสิตะนรกเป็นโทษจากการขาดเมตตาปราณีเก้าสุนทขานร,รกเป็นโคษเจตโทษจากการปากร้ายดาบิดามันดาดาสมณะชีพรามสิบยันตะภาษาณนรกเป็นโทษทำลายคู่ครองนี่ผู้ที่ซ้อมสามีซ้อมพัญยาเนะระวังให้ดีนะก็มีนรกสำหรับเก็บไว้เหมือนกัน นี่ท่านมาขอขยายความในนรกสิบอย่างสิบขมแต่ลดอย่างนั้นต่อไปนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขุมที่หนึ่งที่เรียกกันว่าโลหะคุมพีสำหรับลงโทษคนที่มีโทษเป็นปานานาธิบาตสมเด็จพระบรมโลก,กัน,นาทรงบรรยายไว้ดังนี้โดยย่อด้วยยม,มโลกขญาณนรกขุมที่หนึ่งมีชื่อว่าโลหะคุมพี ในนรกคุมนี้มีหม้อเหล็กขนาดใหญ่เท่าภูเขาคำว่าภูเขาก็หมายถึงภูเขานรกไม่ใช่ภูเขาบ้านเราที่เต็มไปด้วยน้ำแสบแล้วก็ร้อนเดือดซ้าอยู่ตลอดเวลาตั้งอยู่บนเตาไฟใหญ่มีนายในเรียบบานมีร่างกายใหญ่โตจับสัตว์ผู้พัะเข้ามาอยู่ความจริงไม่ใช่พลัดตั้งใจมา ที่ตั้งใจมาเขาว่ากรรมบังคับให้มาจับสัตว์ผู้ผู้พัดมาทำไมาอย่างนั้นนะเพราะว่าตามทันอยู่ที่นี่เพราะว่ามีบาปมีบาปที่ทำไปแล้วเขาว่าจับข้อเท้าทั้งสองเอาหัวห้อยให้ออความแล้วหัวความลงแล้วก็หย่อนทิ้งลงไปในหม้อเหล็กนะรกนั้น เวลาโขาไม่ไหวจริงๆไอ้เจ้าน้ำในะไอ้น้ำที่อยู่ในหม้อเหล็กเนะียก็ขอที่บายให้ฟังเพราะความจริงมันไม่ใช่น้ำในแะม่น้ำหนระือว่าน้ำฝนหรือว่าน้ำป่า,ปาน้ำในหมอนะ้อในรกขุมนี้เ็โปรดทราบว่ามันเป็นน้ำโลหะถ้าไม่เคยเห็นแนละ้วก็ไปดูเวลาที่เขาหล่อพระ,ะหร้อหล่ออะไรที่เขาเคี่ยวทองแดงเคี่ยวโลหะจนเป็นน้ำ แล้วก็เทใส่เบ้าสภาพของน้ำในหม้อทองแดงนี่เป็นอย่างนั้นให้หม้อก็เป็นหม้อทองแดงน้ำก็เป็นน้ำโลหะก็ลองหลับตานึกดูทีนะว่าน้ำธรรมดาเนี่ยมันร้อยขนาดไหนเจ้เจ้าน้ำนรกที่มีคนนี้ีมีความร้ายยิ่งกว่าแล้วก็มันจะหนักขนาดไหนก็ลองคิดกันเอาเองก็แล้วกันนะ น้ำ่นึกสภาพวันน้ำไม่ข้นขนาดนั้นเป็นน้ำโลหะหย่อนสัตว์ลงไปทีละน้อยละน้อยแะน้อยละน้อย,อยพอถูกกระเสียงดังซ่าก็เหมือนกับเราเอาของที่มีความเย็นทิ้งไปในน้ำที่ร้อนๆแล้วเอาน้ำมันหมูก็ดีน้ำมันมะพร้าวก็ดีไม่เคี่ยวเข้าแล้วก็เอาเนื้อหมูหรือเนื้อปลาที่สดสดใหม่ใส่ลงไปสภาพมันเป็นอย่างนั้น <c oughs> เ่อนกล่าวต่อไปว่าสัตว์ในโลกทั้งหลายเมื่อถูกโยนลงไปอย่างนั้นได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสทั้งร้อนทั้งแสบถ้ามีทุกขเวทนาแบบนั้นตลอดกาลถูกต้มเคี่ยวอยู่ในหม้อเหล็กนั้นจนกว่าจะสิ้นกรรมที่ตนทํามาให้สิ้นกรรมนี่นรกยมโลกยนรกคนดีเนื่อว่านรกบริวารคนดีท่านไม่มีกําหนดไม่เหมือนนรกขุมใหญ่ ต่นี้ไม่แยกกันไว้ไว้การฆ่าสัตว์ตชีวิตตบยุงกนดีค่ามดก็ดีค่าเล้งฆ่าไรก็ดีแล้วก็มีบุคคลมากท่านเดียกันที่มีความรู้สึกประหลาดคิดว่าสัตว์ที่เกิดมานี้มันเป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์แล้วก็บอกว่ากินสัตว์ประเภทนี้ไม่บาปอันนี้ก็ต้องคิดเหมือนกัน ว่าเขาต้องหลายเรานั่นเขาทราบได้ยังไงว่าสัตว์ประเภทนี้ที่เราทําร้ายแล้วมันไม่บาปแล้วมันพอใจให้เราทําถ้ามันเป็นอาหารของเราจริงๆแนะมันเห็นเราเข้ามาต้องวิ่งมาแสดงความยินดีว่าบุคคลที่จะเปลืองทุกมันนี้ได้เข้ามาถึงมันแล้วคือมันไม่บาปมันหมดบาปหมดกรรมแต่ที่ไหนได้ท่านอย่างไล มันดาวสัตว์แ้งหลายเหล่านั้นไม่ไม่ได้ต้องการเลยมาเห็นเรามันก็วิ่งหนีนี่แสดงว่าสัตว์ั้งหลายเหล่านั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อเพ,พีขีพเพื่อเลี้ยงขีพของเราเปรานอ้ว่าเขาก็รักชีวิตของเขาเหมือนกันเมื่อพูดกันต่อไปท่านก,กล่าวว่านายนิยาบาลก็เอาเชือกที่เป็นเหล็กแดงโชนลกวมนเปลวไฟ ไล่ตรวัดรัดคอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็บิดจนกระทั่งเชี่กนนั้นรัดคอขาดออกจากตัวเมื่อคอขาดแล้วสัตว์นรกก็ตายไม่เป็นอีกแล้วก็เอาศีรษะที่ขาดนั้นลงไปทอดในหม้อเหล็กแดงลองคิดดูนะ <c oughs> <c oughs> โทษปาณนาิบาตมีความเปรมีและมีกรรมหนักขนาดไหนคิดเอาก็นแล้วกันได้รับความทุกข์ทรมานทั้ง ทั้งทางกายทั้งที่อะไรทั้งร่างกายด้านศีรษะแล้วก็ทั้งตัวไอ้ตัวก็ร้อนหัวขาดนี่มันก็ไม่ตายหัวก็มีความรู้สึกร้อนไอ้ตัวก็มีความรู้สึกร้อนแล้วก็เจ็บแสบท่านตอบว่าคนท่านกล่าวถือว่าแต่ก็หาได้ตายลงไปไหมสัตว์นรกทั้งหลายในร้อนที่หัวด้วนไอ้หัวนี่ก็ด้วนไปเดี๋ยวเดียว แล้วหัวมันก็เกิดขึ้นมาใหม่แทนที่น,นายนิรยบาญก็เอาเชือกเหล็กที่ลุกเป็นเปลวไฟแดงโชนก็ทําแบบนั้นรัดเข้าไปแตะวัดเข้ามาแล้วก็รัดบีดให้คอขาดแล้วก็ต้มเล็งโกโกตามนายของกรรมตลอดเวลาเป็นอาวสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ต้องเสวยผลกรรมอย่างนี้จนกว่าจะสิ้นกรรมถ้าจะกลับมาถามว่าเมื่อไรจะสิ้นกรรมก็ต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะเวลาที่มนได้บอกไว้ตามที่พูดไปอย่างนี้มันเป็นเรื่องย่อถ้าจะให้ดีนักฝึกมโนวิทธิลองไปเที่ยวดูไปไรแล้วไม่าลืมคำสั่งที่สั่งไว้เมื่อออกจากกายแล้วมุ่งหน้าไปสู่จุรามุนีเจดีสถานก่อนไปนมัสการองค์สมเด็จพระชินวรศึกษาธรรมและจงอย่าความรู้นี้ไปโอ้อวดกชาวบ้าน ถือตัวเราไปพูดเิเศษถ้าเรารู้ตัวเราดีเมื่อไรเราก็ระยำเมื่อนั้นหมายความว่าความดีมันจะสลายไปเพราะใจกำเริบที่มีมานะทิฏฐิอย่าลืมตั้งจุดเดิมไว้ว่าหนึ่งเราต้องไปจุลามนีเจดี JD, สถานศึกษาธรรมะขระองค์สมเด็จพระจิตพิจิตตมานที่เราสงสัยและปฏิบัติที่ยังไม่ถึง ศึกษาแล้วต่อไปจะไปที่ไหนก็ได้จะไปชมสวรรค์จะไปชมนรกจะไปชมพรหมโลกถ้าจะมีวิปัสสนาญาณพอจะใช้ได้มีกำลังพอก็จะสามารถพิสูจน์พระนิพพานได้สำหรับพระนิพพานอยู่ที่ไหนไมีสภาพเป็นยังไงผมไม่บอกท่านนั้นนรกอย่างโลหกุมพีนี่กุเหมือนกันที่พูดมาอย่างนี้มันเป็นเรื่องยอ่อเท่านั้นไม่ใช่วิจิพิสดาร ถ้าเราจะเข้าใจจริงๆแล้วก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่สุสมันเนนที่ได้มนโนยิธิไปศึกษากันเองกันแล้วกันจะได้รู้ชัดนี่กล่าวกันตามไปพม่ตามพรมบาลีต่อไปว่าองค์สมเด็จพระสงสวรรคตทรงตัดว่ากรรมที่นํามาเสมอทุกขโทษในนรกนี้ก็ได้แต่กรรมที่เป็นปาณาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือทาการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เช่นจับเอาสัตว์เป็นๆมาใส่ลงในหม้อน,น้ําร้อนให้ร้อนให้ตายแล้วก็เอามากินเปอาหารบ้างหรือมิเช่นั้นก็ทําความชั่วหยาบอย่างอื่นก็จะทำ้ายชีวิตเขาทำ้ายร่างกายเขาถ้าว่าอย่างไงควรจะถเถวยทุกขเวทนาในมหานรกแล้วบมกว่าทําความชั่วอย่างอื่น เมื่อไปเสวยทุกขเวทนาในมหานรกแล้วแต่ภายหลังกลับสนึกตนพยายามประกอบกรรมที่เป็นกุศลออ๋บาปที่ตนติดอยู่ในจิตเนในจิตค่อยคลายโลยิงต้องได้รับโทษเพียงตกแค่โลหคุมพีในรกคุมนี้อ๋อถ้าอย่างนี้ก็พอนน้กออกว่าอย่างท่านพระเจ้าอาชาติศัตรู ที่ฆ่าพระราชวิดาคือพระเจ้าพิมพิสารในขณะดี้ฆ่าก็อาศัยมีความหลงผิดเพราะเทวทัตผู้เป็นผ่านแนะนําสั่งสอนให้ปฏิบัติตามแต่ในที่สุดพระเจ้าอาชาติตศัตรูบรมกษัตริย์กลับมีความรู้สึกสำนึกตัวว่าทำผิดมากไปในการกระทําอย่างนั้นก็อาศัยความลหลงไหลใฝ่ฝันในการครบกนพานก็คือเทวทัต ต่อมามีความรู้ตัวว่าทำผิดมากจึงได้เข้าไปขอเข้ามาโทษใน่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาตในได้ของการทำลายชีวิตปิดาและก็พยายามสร้างความดีให้เกิดขึ้นอย่างเช่นบำรุงพระพุทธศาสนาเป็ตนต้นช่วยบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายจัดที่ทำสังฆยาาร้อยกรองพระธรรมวินยัย เรียกว่าโทษท่านนั้นหลายที่พระเจ้าอาชาติศัตรูจะตกอเวจีมหานรกเพราะฆ่าพระราชบิดาเพราะกลับมาตกแค่โลหกุมพีนรกขุมนี้นี่เป็นเข้าใจว่าเมื่อบคุคคลนั้นหลายก็สร้างกรรมไม่ดีแต่บังเอิญไม่รู้ตัวภายหลังเข้าใจว่ากรรมที่ทําตัวทํานั้นมันเลวเกินไปครับกลับใจเสียใหม่ตอนจะตายเมียรมผ่องใสผ่องแผ้ว สมายความวาก่อนจะตายใจคนนี้มีความรู้สึกแล้วว่าทําความชั่วแล้จะเล่ห์ทำใจของตัวให้น้อมไปในด้านกูศสเช่นพระเจา้าอาชาติศัตรูตายไปแล้วแทนที่จะตกอเวจีมหานรกก็มาตกขุมนี้อันนี้จำกันไว้ก็แล้วกันสำหรับวันนี้เวลาก็หมดเสร็จแล้วก็ขอยุติวัแต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะ รู้ดีรู้ชั่วจงมีแดบรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี